สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันนะคะ เรียกว่าเป็นของว่างละกันเนาะวันนี้เราจะทำเป็นขนมปังกระเทียมอบชีสค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกระเทียมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีขนมปังค่ะ เราใช้เป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ความหนาก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ มีเนยค่ะ เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ 150 กรัม อันนี้จริงๆแล้วไม่ต้องชั่งตวงตามเราก็ได้นะเพื่อนๆ ใครที่ชอบอะไรมากน้อยก็จะใส่มากน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะคะ มีกระเทียมค่ะ กระเทียมเราใช้ 50 กรัม สับให้ละเอียด พาสลีย์ค่ะ พาสลีย์ก็เป็นพาสลีย์สดนะคะ แล้วก็เอามาสับให้ละเอียดเช่นกันนะคะ มีออริกาโน่ค่ะพาสลีย์เราใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ออริกาโน่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่ง จริงๆ ขนมปังกระเทียมบางคนจะรู้สึกว่าไม่อยากให้มีรสชาติหวานก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ ตามรสชาติที่เราชอบนะ วัตถุดิบมีประมาณนี้เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากทำตัวเนยที่เราใช้ทาขนมปังกันนะคะ อันนี้จะเป็นเนยนะคะ ใช้เป็นเนยเค็ม ใครไม่มีเนยเค็มก็ใช้เนยจืดได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราชอบเนยเค็มมันสะดวกดีนะคะ แล้วก็รสชาติมันจะค่อนข้างนัวกว่านะ อันนี้เราก็ตามด้วย น้ำตาลไอซิ่งนะคะ อย่างที่บอกเลยใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ แล้วก็เกลือค่ะ ต่อให้เป็นเนยเค็มเราก็รู้สึกว่าความเค็มมันยังไม่พอนะ มันยังเค็มได้อีกนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ เราก็จะ คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ ให้น้ำตาลเกลือแล้วก็เนยเนี่ยเข้ากันนะ ใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้หรือว่าเอาง่ายๆก็ช้อนเนี่ยค่ะคนๆเนยเนี่ยเป็นเนยที่ ตั้งอยู่ในอุณหภูมิห้องสักแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็จะอ่อนตัวลงแล้วก็คนให้เข้ากันได้ง่ายมากนะ
ตอนนี้นะคะเราก็คนจนเนยเกลือแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเขาเข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมค่ะ พาสลีย์สับนะคะ แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ ใส่ลงไปเลย
บางคนไม่ชอบกลิ่นของพาสลีย์แล้วก็บางคนไม่ชอบกลิ่นของออริกาโน่ใครไม่ชอบใครไม่ต้องใส่นะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีอีกครั้งนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็คนจนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันดีแล้วเพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้นะว่ารสชาติเนี่ยมันถูกปากหรือเปล่า ถ้าหากว่าจางเค็มหรือว่าจางหวานเพื่อนๆก็สามารถเติมได้ตามที่เราชอบนะคะ ของเราเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราสามารถเอาไปปาดบนขนมปังได้เลยค่ะ เอาขนมปังนะคะมา แล้วก็ปาดเนยลงไปแบบนี้นะคะ ปาดให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเราทาเนยเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเอาไปเข้าอบนะเพื่อนๆเราก็จะโรยด้วยชีส เพราะว่าเราจะทำเป็นขนมปังเนยกระเทียมอบชีสนะคะ ซึ่งเราใช้เป็นตัวมอสซาเรลล่าชีสแบบขูดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ให้มันเยอะเกินนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปอบเนี่ยมันจะละลายแล้วเดี๋ยวมันไหลออกข้างๆหมดนะคะ ก็เสียดาย ใส่แค่พอประมาณก็พอนะ พอโรยชีสเสร็จนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้เราสามารถเอาไปเข้าหม้อทอดได้เลย โดยเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศานะคะ อบจนกว่าชีสด้านบนจะละลาย แล้วก็มีความแบบเกรียมๆนิดนึงนะคะ หรือใครจะอบแค่แบบเนยกระเทียมของเราพอละลาย แล้วก็ชีสแค่พอละลายก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆนะคะ ระยะเวลาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 8-10 นาทีประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าหม้อทอดกันได้เลยค่ะ พอเราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาของขนมปังเนยกระเทียมอบชีสแบบนี้เลย ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ขนมปังกระเทียมเวลาไปซื้อเนี่ยค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นทำกินเองได้ง่ายๆเลย แล้วก็บางทีเนี่ยเราทำแล้วมันแบบยังกินไม่หมดอะเพื่อนๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องอบทั้งหมดนะคะ ตัวขนมปังที่เราปาดเนยเอาไว้แล้วเนี่ย เราสามารถเอาไปเก็บแช่ช่องฟรีซได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ พอจะกินเราก็ค่อยเอาออกมาอุ่น เข้าหม้อทอดเข้าเตาอบก็ได้นะคะ ก็ทำง่ายๆแบบนี้แหละ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ